สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นะครับ พบกับเราได้เป็นประจำครับ ทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่ สี่ ของเดือน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ และเป็นประจำครับสำหรับในช่วงแรก เราได้นำข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆในวงการเกษตรมาฝากคุณผู้ชม เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพระราชพิธีนี้จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกรในการเริ่มต้นฤดูกาลเพาะปลูก ซึ่งประกอบด้วยพระราชพิธีสองพิธีรวมกันคือพระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์ซึ่งเป็นการประกอบพระราชพิธีณวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังในวันพฤหัสบดีที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญอันเป็นพิธีพราหมณ์โดยประกอบพระราชพิธีในวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในปีนี้ผู้ทำหน้าที่พญาแรกนาคือนายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผลการเสี่ยงทายผ้านุ่งแต่งกายหยิบได้ผ้านุ่งห้าคืบพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีผลการเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่งพระโคกินน้ำและหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีและพระโคกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและการยางแห่งประเทศไทยขับเคลื่อนการมอบโฉนดต้นไม้และโฉนดต้นยางพาราณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งได้ดำเนินการภายใต้เป้าหมายของการพัฒนาศักยภาพต้นไม้และต้นยางพาราให้เป็นสินทรัพย์ที่สามารถใช้เป็นหลักประกันในระบบสินเชื่อเชื่อมโยงกับสถาบันการเงินต่างๆเพื่อยกระดับมูลค่าที่ดินและเสริมสร้างการสร้างรายได้อื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยได้มีการศึกษาและกำหนดขั้นตอนวิธีการปฏิบัติรวมทั้งพัฒนาระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ตลอดจนได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการนำความรู้ประสบการณ์และนวัตกรรมเทคโนโลยีมาประยุกต์ในการขับเคลื่อนตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นการสร้างการรับรู้ผลการดำเนินงานนโยบายโฉนดต้นไม้และโฉนดต้นยางพาราโดยมีการมอบโฉนดต้นไม้และโฉนดต้นยางพารารวมจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ฉบับ นอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตั้งเป้าหมายที่จะออกโฉนดต้นยางพาราในพื้นที่สวนยางที่มีเอกสารสิทธิ์ตามกฎหมายจำนวน สิบเอ็ด ล้านไร่ภายใน สอง ปีแรก และขยายให้ครอบคลุมทั้ง ยี่สิบสอง ล้านไร่ทั่วประเทศ เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ที่ดีขึ้น และมีความมั่นคงในอาชีพการทำสวนยางอย่างยั่งยืน
อันที่จริงก็เป็นนโยบายของรัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรนะคะ ในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเนี่ยท่านก็ได้บรรจุเอาไว้เรื่องสำคัญคือเรื่องของที่ทำกิน แล้วก็ทางกระทรวงเกษตรก็ได้ต่อยอด ซึ่งทำงานต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยที่ท่านร้อยเอกธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ท่านก็ได้คิกออฟเมื่อเดือนมกราคมปีหกเจ็ดในสถานที่นี้ค่ะในเรื่องของโฉนดเพื่อการเกษตร ตอนนี้มาผ่านมาเป็นปีที่สองเราก็ต่อยอดเป็นโฉนดเพื่อเป็นการแปลงเอาสินทรัพย์บนดินเพิ่มเติมถ้าเป็นพื้นที่ที่ปลูกต้นยางก็จะให้พี่น้องได้รับเป็นโฉนดต้นยาง ส่วนพื้นที่สปก.อื่นที่ไม่ได้ปลูกเป็นต้นยางแต่เป็นไม้มีค่า ห้าสิบแปด ชนิด ก็จะให้เป็นโฉนดต้นไม้ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เขามีสินทรัพย์เพิ่มเติม มีมูลค่าสินทรัพย์ในมือเพิ่มเติม สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างหนึ่งเอาไปแปลงเป็นทุนก็คือไปกู้กับธกสซึ่งวันนี้ลงนามความร่วมมือกันแล้วธกสก็จะให้สินเชื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่ประเมินต้นไม้หรือต้นยางในพื้นที่แต่ละแปลงได้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยในอนาคตก็จะสามารถนำไปขายเป็นคาร์บอนเครดิต ที่จะกลายเป็น passive income คือเป็นรายได้ที่ไม่ต้องออกไปทำงานให้ต้นไม้ทำงานแทนเรา เราก็หวังตรงนี้จะเป็นรายได้ที่มั่นคงยั่งยืน วันนี้ที่ Kick Off เนี่ยแจกไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ฉบับนะคะทั่วประเทศไทย แต่เป้าหมายปีนี้ของทางการยางเนี่ยก็ตั้งเป้าไว้ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านไร่สำหรับปีนี้ เพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์พร้อม ส่วนอีกประมาณ สี่ ล้านไร่กว่าๆเนี่ยเราได้ส่งเรื่องไปที่สำนักงานคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติแล้ว เพื่อที่จะไปขออนุญาตเข้าใช้พื้นที่ให้มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้อง ตรงนั้นก็จะเป็นเป้าหมายในลำดับถัดไป ส่วนของสปก.เนี่ยเขาตั้งเป้าในปีนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านไร่ค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ ถ้าติดตามราคายางอยู่ตอนนี้ยางแผ่นอบรมควันชั้นสามเนี่ย นอกจากที่จะกลับไปในราคาเดิมก่อนวันที่จะได้รับผลกระทบจากทรัมป์เนี่ยก็สูงกว่าราคาเดิมแล้วนะคะ ยังเหลือราคาน้ำยางสดกับยางก้อนถ้วยที่เราต้องเร่งขับเคลื่อนต่อ ซึ่งต้นเดือนหน้าเนี่ยก็จะเริ่มนำเงินของกองทุนรักษาเสถียรภาพราคายางค่ะเข้าไปช่วยซื้อน้ำยางมาปั่นเพื่อที่จะไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ยาง เช่นเป็นหมอนยางพาราที่นอนยางพาราส่งออกไปยังประเทศอินเดีย ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้ราคาสูงขึ้น ในเดือนมิถุนาก็น่าจะสามารถกลับไปที่ราคาเดิมได้หรือสูงกว่าเดิมได้สำหรับยางถ้วยแล้วก็น้ำยางสด
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์จัดงานวันคล้ายวันสถาปนากรมปศุสัตว์ครบรอบ แปดสิบสาม ปี ภายใต้แนวคิด แปดสิบสาม ปีครอบครัวปศุสัตว์ก้าวสู่อนาคตด้วยหัวใจดิจิทัล โดยมุ่งมั่นขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร สร้างรายได้ที่มั่นคง และพัฒนาภาคการเกษตรให้เติบโตอย่างยั่งยืน เพิ่มประสิทธิภาพทุกมิติก้าวสู่ดิจิทัลเต็มรูปแบบ โดยได้มีการปรับกระบวนการทำงานให้มีความสะดวกรวดเร็ว ลดความซ้ำซ้อน ด้วยการใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน จนสามารถขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำการส่งออกผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ระดับโลก เช่น ไก่เนื้อ ไข่ไก่ และผลิตภัณฑ์จากน้ำนมอีกทั้งกรมปศุสัตว์ได้เปิดตัวระบบบริการสัตวแพทย์ทางไกลหรือ ดี แอล ดี Televet ซึ่งเป็นนวัตกรรมสำคัญที่จะช่วยยกระดับการดูแลสุขภาพสัตว์ในประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่ที่ห่างไกลและชนบทที่ขาดแคลนสัตวแพทย์ และช่วยให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงคำปรึกษาทางสัตวแพทย์ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และสามารถวินิจฉัยและดูแลสุขภาพสัตว์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ระบบ ดี แอล ดี Televet ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านโรคสัตว์แบบเรียลไทม์ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงด้านปศุสัตว์และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยได้อย่างยั่งยืน
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
จากหยดน้ำหยดเล็กๆรวมเป็นสายน้ำแห่งชีวิต ให้ผลผลิต ให้ความสุขสันต์ให้ประโยชน์กับแผ่นดิน ให้ทำกินได้ทุกวัน มาช่วยกันรักษาและดูแล
ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
คุณผู้ชมครับพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญถือว่าเป็นพระราชพิธีที่สำคัญที่กำหนดจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปีเพื่อความเป็นสิริมงคลสร้างขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกรและเป็นสัญญาณเริ่มต้นแห่งฤดูกาลเพาะปลูกครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ
พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นพระราชพิธีที่มีมาแต่โบราณ ตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ประกอบด้วยสองพระราชพิธีรวมกัน คือ พระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์ซึ่งประกอบพระราชพิธีวันแรกในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม กับพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ อันเป็นพิธีพราหมณ์จะประกอบพระราชพิธีในวันรุ่งขึ้น ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นพิธีการเพื่อความเป็นสิริมงคล และบำรุงขวัญเกษตรกร กำหนดจัดขึ้นในเดือนหกของทุกปี ซึ่งระยะนี้เป็นระยะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนา อันเป็นอาชีพหลักของประชาชนคนไทย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กำหนดจัดพระราชพิธีพืชมงคล ในวันพฤหัสบดีที่ แปด พฤษภาคม และพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ หรือวันไถหว่าน ในวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม ทั้งนี้เพื่อให้ผู้มีอาชีพทางการเกษตร พึงระลึกถึงความสำคัญของการเกษตร และร่วมมือการประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่อาชีพของตน จึงได้จัดงานวันเกษตรกรควบคู่ไปด้วย พร้อมกันนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญ คือการมอบรางวัล และยกย่องประกาศเกียรติคุณให้แก่เกษตรกร สถาบันเกษตรกร และสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประเภทต่างๆ รวมทั้งปราชญ์เกษตรของแผ่นดินที่มีผลงานดีเด่น และผ่านการคัดเลือก เพื่อให้สาธารณชนทั่วไปได้รู้จัก และยึดถือเป็นแบบอย่างในแนวทางการปฏิบัติในการประกอบอาชีพการเกษตร
เป็นความเชื่อถือตั้งแต่ยาวนานนะคะ รุ่นพ่อปู่ย่าตายายเรา ทีนี้ก็พอถึงเดือนหกนะคะ จะทำการแรกนาขวัญอย่างเงี้ย ชาวนาก็ต้องรอค่ะ รอว่าเป็นวันสำคัญ แล้วก็ชาวนาก็จะเอาวันนั้นน่ะมาเป็นวันที่ปลูกข้าวค่ะ เราจะเอาพวกผลไม้ค่ะ แล้วก็ใส่ฉลอม เราเอามาแล้วก็จะมีธงค่ะ ธงเนี่ยเราไปปักตรงกลางทุ่งนาแล้วก็จะบอกค่ะ มี มีคาถาบอกอยู่ <laughs> เพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจของแม่โคศก แล้วก็ดีกับตัวเราด้วยค่ะ
เรียนรู้รักษานำพาชุมชนเข้มแข็ง คือแนวคิดและหลักการทำงานของป้าทองเม็ด พรหมพิทักษ์ เกษตรกรต้นแบบวัย หกสิบห้า ปี ใช้เป็นหลักสำคัญในการพัฒนาอาชีพการทำนา บนพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้า ไร่ สอง งาน ซึ่งตั้งอยู่บ้านเขาหินกลิ้ง ตำบลวังน้ำลัด อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ โดยการส่งเสริมให้เพื่อนชาวนาในพื้นที่ได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มขึ้น เพื่อสร้างศักยภาพทั้งด้านการผลิตและการตลาด จากผลงานที่โดดเด่นทำให้ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาอาชีพทำนา
คืออันนี้เราก็รวมกลุ่มกัน เพราะตอนนี้เขามีกลุ่มนาแปลงใหญ่ค่ะ กลุ่มนาแปลงใหญ่ทีนี้เรามารวมกลุ่ม รวมกลุ่มแล้วก็คุยกันบอกว่าเราจะ ขายข้าวไปทิศทางใดเพื่อป้องกันแล้วก็แก้ปัญหาที่ภัยแล้งด้วย เราก็ให้ทำข้าวเนี่ยอยู่ห้าไร่เพื่อบริโภค แล้วก็สิบไร่เนี่ยเอามาทำพันธุ์ข้าว แล้วที่เหลือเราก็ไปขายให้พ่อค้าค่ะ ก็เกิดประโยชน์หนึ่งเราได้ทานข้าวที่ปลอดภัยสองเรายังได้ขายข้าวที่มีคุณภาพให้กับชุมชนที่รักสุขภาพค่ะทั่ว ประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะข้าวเราเนี่ยพอทานแล้วก็จะบอกว่านุ่มแล้วก็ทานดีค่ะ
อาชีพการทำนาของป้าทองเม็ดเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลังตัดสินใจลาออกจากการเป็นพนักงานโรงงานที่จังหวัดนครราชสีมาและกลับสู่บ้านเกิด โดยเลือกอาชีพทำนาที่เน้นการวางแผนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ และได้นำมาซึ่งความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดีต่อสินค้าที่ผลิต โดยพันธุ์ข้าวที่ปลูก คือ ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกอขอ สี่สิบสาม และข้าวหอมใบเตย ซึ่งเป็นข้าวที่ได้รับการขึ้นทะเบียน สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ
ที่เราหันมาทำนายุคใหม่ก็ทำให้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ครอบครัวอยู่เป็นสุขแล้วแบบไม่ได้ มีโรคภัยค่ะ เพราะเราทำข้าวปลอดภัยแล้วเราทานตรงนี้ แล้วก็เราขายข้าวก็จะให้ คนเชื่อถือเราได้ เราไม่แปลกปลอมข้าว เพราะข้าวเราปลอดภัยเราก็ทำปลอดภัย เราไม่ใส่ปุ๋ยช่วงข้าวท้องค่ะแต่ข้าวเล็กๆอย่างอาทิตย์นึงอย่างเงี้ยเราใส่ปุ๋ยได้ครั้งเดียวค่ะ แล้วนอกเหนือจากนั้นเราก็จะใช้น้ำหมักค่ะ ใช้น้ำหมักของเราที่ทำเองจากน้ำหมักข้าวกล้อง แล้วน้ำหมักพวกยอดยูคาอะไรนะคะไล่แมลงผสมกันแล้วเราก็มาขีดค่ะ แต่ช่วงเข้าท้องเราจะขีดน้ำหมักข้าวกล้องค่ะ เพราะน้ำหมักข้าวกล้องเนี่ยจะทำให้เมล็ดโตแล้วกินข้าวเนี่ยหอม
ทั้งนี้ในการปลูกข้าวของป้าทองเม็ดและเหล่าสมาชิกวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรข้าวปลอดภัยบ้านเขาหินกลิ้งจะเน้นการปลูกข้าวปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตามหลักการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือ จี เอ พี ซึ่งเป็นการสร้างคุณภาพและความจำเพาะให้กับสินค้าข้าวในแต่ละพื้นที่ ช่วยเสริมสร้างความโดดเด่นและสร้างชื่อเสียงให้กับข้าวและผลิตภัณฑ์ข้าว
ข้าว จี ไอ พี เนี่ยก็ได้รับสนับสนุนจากกรมการข้าว กรมการข้าวแล้วทีนี้มาให้สมาชิกทำ ทำก็จะมีข้าวปลอดภัย แล้วก็ข้าว จี ไอ พี เนี่ยเราจะเอาข้าวของเราไปตรวจค่ะ ว่ามีเมล็ดแดงเนี่ย มากไหม เราก็เอามาตรวจปรากฏว่าทำผ่านค่ะ ไม่มีเมล็ดแดงถึงสามเม็ดค่ะ มีอยู่แค่สองเม็ด แล้วก็เอามาความคิดเอามาปรับใช้อีกทีนึงแล้วพอมาตรวจปีที่สองเราก็ผ่านก็ได้ จี พี ค่ะ การที่เราต้องได้ข้าว จี พี เนี่ย พื้นนาของเราเนี่ยต้องไม่มีหญ้าเข้านกค่ะ เราต้องคัดเลือกพอเราเดินไปเนี่ยเราจะศึกษาเรียนรู้แล้วก็มีการอบรมว่าต้นข้าวของมะลิเนี่ย เป็นต้นแบบไหนต้นตั้งใบเรียวสีแบบไม่เข้มนะคะอ่ามันจะเป็นสีเขียวกับสีออกเหลืองนะคะอันนี้เราก็เดินไปเก็บถ้ามีข้าวดีดเราก็จะเก็บข้าวดีดค่ะคือคัดตั้งแต่ข้าวเขียวๆค่ะก็ส่งผลดีคือเราทำข้าวเนี่ยมีคุณภาพแล้วเราก็ได้เอาข้าวนะมาทำพันธุ์ขยายต่อ
ในก้าวการพัฒนาป้าทองเม็ดยังให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้มแข็งให้กับเพื่อนเกษตรกรในชุมชนผลักดันให้เกิดการรวมกลุ่มจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรข้าวปลอดภัยบ้านเขาหินกลิ้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันมีสมาชิก สามสิบแปด ราย เนื้อที่ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ จากวันที่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ได้กลายเป็นแหล่งผลิตข้าว จี เอ พี ขึ้นชื่อ อีกทั้งยังมีการต่อยอดเพิ่มมูลค่าข้าวด้วยการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิ ขนมข้าวพอง ผงข้าว และจมูกข้าว ภายใต้แบรนด์หินกลิ้ง ขณะที่ด้านการตลาดได้วางกลยุทธ์การตลาดแบบเชิงรุก ทั้งการสร้างจุดขาย หาตลาดรองรับที่แน่นอน พร้อมสร้างตลาดใหม่ๆ เช่น การขายผ่านตลาดออนไลน์ ผ่าน Facebook ข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อสุขภาพ วังน้ำลัดนครสวรรค์ จนนำไปสู่การสร้างรายได้กว่า แปดแสน บาทต่อปี ให้กับวิสาหกิจชุมชน แม่บ้านเกษตรข้าวปลอดภัย บ้านเขาหินกลิ้ง
ค่าตลาดเนี่ยไม่มีปัญหาค่ะ เพราะกลุ่มเราเนี่ยถึงหน้าเกี่ยวข้าวแล้วจะมีสกตนะคะ ที่จังหวัดนครสวรรค์รับซื้ออยู่ที่โรงสีเจริญพันธุ์แล้วเราก็ไปขายไปขายเราก็ได้เงินน่ะคืนตันละห้าสิบบาท แล้วก็โรงสีต่างๆ พอรู้ว่าเราทำข้าวปลอดภัยเนี่ยเขาก็โทรประสานมา อย่างตลาดริมปิงนครสวรรค์อย่างเงี้ยสั่งเราทีเยอะแล้วก็เราก็ต้องเก็บข้าวเอาส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อส่งที่โรงพยาบาลไผ่สาลีค่ะ เราทำแล้วเนี่ยเราต้องให้ลูกค้าเชื่อใจเรา เราไม่หลอกลูกค้านะคะ ตรงไปตรงมา คือข้าวเราเนี่ยถ้าหมดก็บอกว่าหมด ถ้ายังเหลือเราก็บอกว่ายังเหลือ ป้าอยากให้กลุ่มเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ทำข้าวปลอดภัยอย่างเงี้ยตลอดเพื่อส่งแล้วก็ให้คนน่ะที่อยู่เป็นพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเนี่ยมีข้าวที่มีคุณภาพทานนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ
พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนี้ ถือเป็นวันสำคัญที่สร้างขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรไทยเกิดพลังในการสร้างสรรค์ผลผลิตข้าวที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานออกสู่ตลาด เพื่อให้ผู้บริโภคได้บริโภคผลผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและมีความปลอดภัย พร้อมทั้งเกิดการสร้างรายได้ สร้างอาชีพได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
ตูมตามเข้าสอบพร้อม โพย มาโนชชูใจ วิไลไพศาล เห็น แต่ นิ่ง เงียบ เฉย ถ้าเรามีผู้กล้าล่ะ
ครูครับ ตูมตามโกงข้อสอบครับ
คนที่ไม่ยอมเห็นการโกงก็จะเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ขี้โกงอะ
เพิ่มขึ้น
นิสัยอะ
เพิ่มขึ้น
แบบเนี้ย ครูไม่ยอม
ไม่ยอม ไม่ทน ไม่เฉย รวมพลังคนไทย ไม่โกง
คุณผู้ชมครับและสำหรับช่วงท้ายของรายการในวันนี้นะครับเราได้นำองค์ความรู้การทำน้ำหมักข้าวกล้องจากคุณทองเม็ดพรหมพิทักษ์เกษตรกรในจังหวัดนครสวรรค์มาฝากทุกๆท่านกันครับซึ่งจะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยบำรุงต้นข้าวครับทำให้เมล็ดข้าวนั้นมีคุณภาพดีและที่สำคัญช่วยลดต้นทุนการผลิตได้อีกด้วยนะครับสำหรับรายละเอียดขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ
การผลิตน้ำหมักข้าวกล้องเป็นแนวทางในการลดต้นทุนการเกษตรของคุณทองเม็ดพรหมพิทักษ์เกษตรกรจากจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งน้ำหมักข้าวกล้องเป็นฮอร์โมนที่ช่วยบำรุงต้นข้าวให้มีความแข็งแรงสมบูรณ์รวมถึงสามารถป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชต่างๆได้ที่สำคัญมีวิธีการทำที่ไม่ยุ่งยากใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายและมีราคาถูกสำหรับวัตถุดิบในการทำน้ำหมักมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ข้าวกล้อง สาม กิโลกรัม สอง แป้งข้าวหมาก สาม ลูก สาม น้ำตาลทรายแดง หก กิโลกรัม สี่ สมุนไพร เช่น ยอดสะเดา ยอดยูคาลิปตัส หนึ่ง กำมือ ห้า น้ำเปล่า สิบเจ็ด ลิตร และ หก ถังหมัก ขั้นตอนการทำเริ่มจากนำข้าวกล้องมาหุงให้สุก จากนั้นนำไปคลุกเคล้ากับแป้งข้าวหมากและน้ำตาลทรายแดงให้เข้ากัน แล้วหมักไว้ในถังประมาณ เจ็ด วัน เมื่อครบเวลาหมักให้เติมน้ำเปล่า สิบห้า ลิตร แล้วกรองให้เหลือแต่น้ำ จากนั้นให้นำสมุนไพรที่เตรียมไว้มาต้มในน้ำ สอง ลิตร เมื่อต้มเสร็จแล้วให้นำน้ำสมุนไพรกับน้ำหมักข้าวกล้องที่กรองไว้มาผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ก็สามารถนำไปใช้งานได้
ค่ะน้ำหมักข้าวกล้องเนี่ยเราจะทำเอาไว้เพื่อฉีดข้าวระยะตั้งท้องนะคะทำให้ข้าวเมล็ดเต่งรวงดีแล้วก็เกสรไม่ร่วงง่ายค่ะเพราะเราทำก็จะมีก็เอาข้าวกล้องเนี่ย ไปหุงสุกค่ะไปหุงสุกแล้วก็ผสมแป้งข้าวหมาก แป้งข้าวหมากแล้วเราก็คลุกกับน้ำตาลทรายแดงแล้วก็หมักไว้ค่ะหมักไว้อาทิตย์นึงพอได้อาทิตย์นึงแล้วก็เติมน้ำไปสิบห้าลิตรเติมน้ำไปสิบห้าลิตรทีนี้พอจะใช้นะคะเราก็จะใช้ยอดสะเดาแล้วก็ยอดยูคามาต้มหนึ่งกำมือนะคะให้ได้สองลิตรในสองลิตรเราก็ ตักน้ำหมักข้าวกล้องนะคะมาผสมกับยอดสะเดาแล้วทีนี้เราก็ไปนำไปฉีดช่วงข้าวกำลังท้องนะคะก็จะทำให้ข้าวเนี่ยเมล็ดเต็มแล้วก็รวงเต่งแล้วก็ทานอร่อยเพราะมันเป็นข้าวกล้องที่เป็นฮอร์โมนเนี่ยบำรุง ต้นข้าวบำรุงรวงค่ะบำรุงเกสรไม่ให้ร่วงง่ายค่ะตรงนี้นะคะคือเราใช้แทนอะโมเล่เลยแต่ก่อนเราซื้ออะโมเล่แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ซื้อแล้วเราใช้น้ำหมักข้าวกล้องค่ะ
สำหรับน้ำหมักข้าวกล้องนอกจากจะเร่งการเจริญเติบโตลดการหลุดร่วงของเกสรดอกทำให้ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพแล้วใบสะเดาและยูคาลิปตัสยังช่วยควบคุมการแพร่ระบาดของเพลี้ยในนาข้าวรวมถึงป้องกันเชื้อแบคทีเรียในตระกูลแตงและมะเขือเทศสามารถใช้ทดแทนสารเคมีทำให้มีความปลอดภัยต่อเกษตรกรผู้บริโภคและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
และทั้งหมดนั้นนะครับก็คือเนื้อหาสาระที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านกันในวันนี้นะครับและถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมีข้อเสนอแนะหรือต้องการที่จะติชมรายการนะครับก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ครับและในครั้งต่อไปเราจะนำเรื่องราวอะไรมาฝากกันนั้นต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ